สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด skin เอ่อจอมโจรคิดนะครับผมกับโคนันนะ แต่ว่าผมอยากได้จอมโจรคิดนะ ถ้าผมจะได้ผมจะได้จอมโจรคิดนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเปิดฟรีไปได้ทั้งหมดอยู่ สี่ร้อยสามสิบสอง แล้วนะ แล้วก็ยังมีเปิดฟรีอีก ยี่สิบห้า อันนะครับ ไม่รู้ว่าจะรับหมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะ แทงอะไรได้บ้าง อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ลุยเลยดีกว่านะครับ ไป สิบรอบ ผมเห็น สิบ รอบเขาได้แบบ skin จอมโจรคิดโคนันเลยอ่ะ คือแบบเวอร์ไปอ่ะ ที่ผมคำนวณประมาณอ่ะ คือมันจะได้รอบละ สิบ รอบเนี่ย จะได้ประมาณ สี่สิบ ได้ สิบห้า สวย นี่ก็ได้กำไรนะ เขาได้ สิบห้า มา เฮ้ย หกสิบ เลย ชิบหายแล้ว เข้าปองละ เข้าเนื้อละ อ่ะ ชิบหายละ ถ้าผมเปิดฟรีให้หมดก่อนแล้วกันนะ แต่มันจะเข้าเนื้อละ ผมเติมมา สองพันสี่ร้อย ปองนะครับ นี่ สิบห้า สวย โห อันนี้คุ้มมาก ได้สิบ โอเค เฮ้ย ต้องตอบดิ ตอบเรื่อยๆ ใครก็ดี เออ เค็ม น่าจะได้อยู่แล้วแหละ ผมว่านะ โต้ ถ้าออกกินโคนันออกมาก่อนนี่คือผมได้ทั้งโคนันทั้งจอจนคิดเลยนะเนี่ย โอ้โห แน่นอนว่าต้องเลือกเหรียญอยู่แล้ว ไป เอ้ยผมลืมเลย ลืมเอาอนั้นออก โอ้โห เค็มว่ะ แป๊บเลย ขอลดแสงแป๊บ โอเค ได้สองอัน สวย โอเค อือ โห นี่ก็มืดเกิน อันนี้ โอเค แน่นอนอยู่แล้ว โอ้โห แป๊บแป๊บห้าร้อยปองละ แชร์ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไร ไป เฮ้ย ได้อยู่ ห้าห้า ได้ได้นี่เยอะด้วย สวยสวย โห ชิบหายแล้วสองพันสี่ร้อยปองผม นี่ใกล้แล้ว โอ้โห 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 อ่า อ้าวโห โอ้ ชิบหายแล้วทุกคนจะพอไหมเนี่ย ข้าวไวๆเลยแล้วนะ โอ้โหดีนะผมเติมมาสองร้อยสองพันสี่อ่ะไม่งั้นนี่คือ น่าจะไม่พออ่ะ แล้วผมก็อาจจะเติมมาประมาณพันสี่ร้อยปอง แต่ดูจากทรงแล้วขนาดอันนี้พันพันสองพันสี่จะไม่พอนะครับเนี่ย โห ครบแล้วมั้ง เดี๋ยวละใบอ่ะ ครบ นี่จอจนคิดอยู่แล้วผมไม่อวยโคนันนะผมอวยจอจนคิด นี่ทำไมอ่ะ อิโมจิจอจนคิด อันนี้อะไรอ่ะ เปิดเพื่อรับปุ่ม ติด ติ๊ฟเหรอ อันนี้ปุ่มเหรอ นี่ปุ่ม ปุ่มจอมโจรคิด อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายประกาศ โอ้โห ไหนก็มาแล้วเอาให้สุดเลยอะ อ่า แลกนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมแลกไอ้อันใหญ่ก่อนดิ เออป้ายประกาศเหรอ เฮ้ย แล้วผมก็ลืม แล้วเราก็เสียฟองเหรอ อ๋อ ได้ค้นหาตั้งแปดสิบครั้งเนี่ย ฮะ แล้วมันรับตรงไหนอ่ะ มันคืออะไรนี่ เปิดเพื่อรับ อ๋อ มันต้องไปเปิดด้วยในกล่อง นี่ไง โอ้โห ผมก็พลาดเสียปองไปแค่เล่น เปิดฟรีไปเลย แล้วชิวๆ เผื่อได้โคนันด้วยอะ เราความโลภมันเริ่มครอบครอบงำเจ้า ไวๆเลย ให้ไวเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ไปเอาปุ่มกดเอา กับป้ายประกาศ ดีนะผมยังไม่ได้แลกอ่ะ เผื่อจะได้เอาโคนันเนี่ย ได้ตั้งแปดสิบ แปดสิบก็เหมือนกับว่าได้ตั้งหลายพันอยู่ สองร้อยแล้ว ได้ทั้งปุ่มกดแล้วอันนี้ โห แต่ผมเห็นคนอื่นเขาได้แบบโคนันจอมโจรคิดอะอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ที่จริงก็ไม่น่ารีบแลกเนาะ เผื่อมันออกอะไรเงี้ย ปึ๊บ ผมหมดแล้วแฮะ ร้อยสี่สิบ แฮะ มันอยากให้ผมเติมต่อ ไอ้เหี้ยชิบหาย แล้วผมรอใส่ไปก่อนแล้วกันถ้างั้น เหลือเท่าไหร่ค่อยว่ากันแล้วกัน โอ้ โอ้มันหลอกดาวที่หายฉายวันนี้ละ งั้นผมไม่เอาป้ายประกาศดีกว่าแต่ผมเอา skin ดีกว่าไหม โอ้โห อย่างนี้บอลสิ้นเนาะ โอ้โห มันหลอกมันหลอกให้เราไปต่อไงประเด็นเลยอะ อย่าลืมไปแลก skin รับโทเค็นหนึ่งอันฟรีทุกวัน นะผมได้โทเค็นฟรีดิผมก็ login ตลอดนะ แต่ดูสิ เออเดี๋ยวผมต้องไปหาดิแป๊บนึงนะทุกคน แล้วผมก็ได้ไปเติมมาอีกประมาณอยู่พันสองร้อยปองนะครับ โอ้ยอย่ากูเจ๊งว่ะเอ้ยจะเอาแค่คิดไอ้กูเปลืองเงินเพิ่มไอ้อย่างนี้เป็นเรื่อง โอ้จะเอาแค่คิด เนี่ยแต่โคนันมาขนาดนี้แหละมา ขอระหว่างทางก็เยอะเลย เออขอระหว่างทางก็เยอะเลย สิบนี้ก็โอเคนะ แล้วขอหกสิบได้ไหม ไอตัว skin แบบหกสิบอะ ไม่เอา skin สี่สิบได้ไหม นี่กูไม่อยากเติมเครื่องอีกรอบนะเว้ย ขอเลย skin หกสิบดีวะเฮ้ยไม่เอาสี่สิบ โอ้เป็นเรื่องละชิบหายฉายวันนี้ละ พอไหมเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องแล้วไง ไม่ได้อยู่ เฮ้ยรอบนี้ได้เยอะ เฮ้ย หกสิบสวย พออยู่มั้ง น่าจะพออยู่ พอเปล่าวะ หกสิบ สวย คืนนี้ต้องออกเออันนี้เยอะๆอะ สวย โคตรลุ้นอ่ะ โอ้โหไข่นิดนึงเองอ่ะ โอ้โหไข่นิดนึง เฮ้ยเอากูสุด เอากูสุดเกินน้อง มีแถมปงแถมปองอะไรอย่างงี้ไหมไม่อยากเติมเพิ่มแล้วอ่ะ มันจะบานปลายเอา ไอ้แป๊บ เอ่อ ขอคำนวณก่อน พันหนึ่งสี่สิบสองใช่ไหม ต้องอีกร้อยแปดสิบปองอ่ะ โดยประมาณ ต้องอีกร้อยแปดสิบปอง โอ้โห แอบเค็มอยู่นะเนี่ย โอเคเอาทุกคนเดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมเติมอีกรอบแล้วกันนะครับ ฮ่าอังรีบต่อกันแล้วทุกคนโอ้โห ชิบหายฉายวันนี้ อ้า เออมันจะข้างแล้ว โอ้โห โอ้ยตัวสี่สิบด้วยโอ้โอ้ ว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ดีนะผมเตรียมมา เลยไว้ โอ้โห เฮีย กูท่าจะหนัก ไปแลกเลยเดี๋ยวรออะไรอ่ะ แลกดิ โอ้โหโอ้โหแฮ่ กะมาเอาแค่ตัวเดียวโดนไปสร้างมันเป็นเรื่องอะดิ เดี๋ยวดิ ไปร้านค้าอยู่ไหน อ่านี่ไงอ๋อนี่นี่นี่ ผมแรกเอาหกสิบเฮีย ถ้าเต้นคิด เอออีกทีนึงก็จะได้ปุ่มกดอยู่แล้ว ช่างมันเถอะปุ่มกดอ่ะ เออมีรับอันนี้ด้วย อะไรอ่ะ ป้ายความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว โอ้โห ได้สองสกิน โอ้ เอานี้เดียว เปิดเพื่อรับท่าเต้นโคนันเอโดงาวะ ไป ไปซะไป ไป ไปซะไปนะ แล้วก็พอซะนะ เออ เออ หนัก หนัก บอกได้คำเดียวเลยว่าหนัก นี่เปลี่ยนเป็นดาวโจรคิด โคนันอยู่ไหน โอ้ หนัก นี่ไง โชว์ก็สวมเลย ปรับแต่ง แต่ผมไม่มีไง ไม่เป็นไร อ่ะผมได้แล้วนี่ ผมแรกก็นี่ท่าเต้นอ่ะ งั้นผมก็ไม่พอ ผมคิดว่าปองผมเหลือแค่นี้ไม่น่าพอเอาปุ่ม ผมก็เลยเอาไอ้นั้นแทนท่าเต้นนะ ท่าเต้นผมได้แล้วนี่เมื่อกี้ผมแลกมาแล้ว เออมันอยู่ไหนอ่ะ เกมเกียร์เฮีย เนี่ยผมแลกแล้วเนี่ย เนี่ยท่าเต้นอันเนี้ย แล้วทำไม แล้วทำไมผมมันไม่มีทรายน้อง มันเกียร์หรอ เออแต่ท่าเต้นก็ดีเหมือนกันนะ โอ้แล้วเมื่อไหร่จะมีอ่ะ เอ้า ต้องรอเข้าเข้าอันนี้หรอ จดหมายหรอ แล้วจดหมายกูมีเป็นร้อย ชิบหายแล้วหายปะเนี่ย ทำไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนบอกผมทีทำไง Oh no ฮะ เอาเฮีย ถ้าเต้นกู้หรือว่ามันอยู่ในนี้ ใจเราเราไว้บอล ได้รับเมื่อเร็วๆนี้อ่ะ อาจจะมีนี่ไงเออนี่ไงเออผมก็ ผมก็เวอร์ผมก็เวอร์ไปเออก็แค่นี้เอง นี่ไง นี่ไงแล้วเป็นเรื่องแล้วไงนี่ไง ถ้าเอาของตกแต่งหมดก็ ไม่ได้โคนันละแต่ผมลองชั่งละเพราะว่ามันได้แต้มประมาณตั้งเจ็ดร้อยแล้วอ่ะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยว่าเอาสุดเลย เอาโคนันด้วยจอมโจรคิดด้วย โอ้โหแป๊บแป๊บจะ วี สิบละโอ้ เป็นเรื่องวะ อย่างเงี้ย โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะผม <laughs> ผมยอมใจก่อนเกลือจัดเลยไม่ออกก่อนเลยอ๋อน้อง <laughs> คนที่ออกก่อนทำบุญทำด้วยอะไรเนี่ยโอ้ไปแล้วทุกคน <laughs> สวัสดีครับ